ขหาวหันมันยื่นไปน้องมันเนื้อเนี่ยกินเข่าอนน้ำโอ้น่ะกินเข่าวเวี้ยน้ำโอ้น่ะมันเข่าวเวี้ยน้ำหมายโอ้น่ะกินเข่าวเว,าวี้ยนีก็มันกินจุบสมลมจุบสมลมสันม้นเยืหมูนี่ก็มืุ้ยนี้มันไอ้ลุงไอ้ลุง้งยาวเส้นเฮือนมากกว่าจุบสมลมก็ให้กินเข่ากับจุบสมลมนี่กินตาเจ็บถึงแม่ รสชาติมันจะเป็นสมม้อยู่แล้วก็อันนี้ยหมูสังกินกับข้าวเหนียวเจ็บเาตั้งหมานตั้งเมืองปีน้นออกกับเส้นเฮือนเส้นยาวเส้นเฮือนนางอันอยู่ใต้ลำก็นำทางเพื่อบ้านน้อยเส้นขั้นเส้นยาวนี่ต้องไปเห็ดสมม้มเนาะเห็ดสมม้ยขั้นนี้ซอสพีิกขั้นเอ๋แล้วก็เห็ดกินแหนว แับตึกเลยอยางหมูใส,ส่แล้วผมสมโมก็จะเป็นรสชาติสมๆอยู่กับเส้นยังหมูพอดีเมนสิน้เส้นาวจังเลยกินเนาะสินข้นนึงเลยสมโมนึงถาม่ปสินข้นนี้เ่แต่เ่ว่าเพกินแต่ลำสินคนนี้จังเลยกินเนาะสมโนมนาะ สมบานละลัดสมนัวใช่ไหมหรือเมื่อกเป็นอก,กนเห็ดกินอยู่บ้างเจียบตือแล้วเวลาเคยกินนี่รสชาติเต้าหู้ดีอ๋มอ,อม,มันหมูแซลกับมันหมูจีบตึก chồng nó ba phải sủng nôm cờ của... hương trắng này nọc hơn là xin hơn là hình trắng này nọc xin hơn tay làm gì, chú năm thai với ba bản Còn này có thể chín nọc sủng nôm ปิโนงแต่ลามตั้งบ้านตั้งเมืองกูตั้งหวานพี่น้องก็เฮ็ดตาเสินขั้นเส้นย,ยาวแลว้วก็เฮ็ดจุบสมรสมีน้นี่เราสีืั้นยาแลว้วก็ซาบ้นเข่าแตลามนี้หู้ดีแล้วเนาะจุบสมรสมีพราะว่าเป็นฮิบเป็นคล้องเนาะ xin hãy đến tận hết sông đô hoa hắn đã bị lắm hưu vào baka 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 níu khan anh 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 em พี่น้องเอ้มาไปเนาะถ้าเป็นเต้ะรามในอาจจะาฮู้ดีเพราะว่าอาหารลักของเสาเต้ะรามเขาก็มีหลายเนี้ยโอ้แต่ว่าที่คัทเมื่ไหรเวลาสินยงขันเสีส่ยงาวนี่ต้องเป็นจุ่มสมโนมนีเนอะอันนี้ก็เป็นอาหารลักอย่างหนึ่งพี่น้องหวานอึ้งมั่นอึ้งมางานเสีนน่นงข้นไหนอาจจะาฮู้แล้วก็อาจจ้อะไรกินเนาะสมโนมีแน่ครับ สมบานสมนว่ากับเส้นยหมูผัดดิเม่ดเรามันหมูเจ็บๆไปหน้อย <c oughs> หักแป้งก,กันเนอะนี่ฝากนี่ขนาดไหนโอ้นเนอะงามพอดเนอะ